What the hell are you?
นี่เจ็บ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง WakeUp Ruj นะครับวันนี้มี skin ใหม่เข้ามา คือ skin เวน่อมนั่นเองอ๋อดูโหดมากนะแค่ภาพโปรโมทก็แบบโคตรเท่แล้วมา watch วิดีโอกันครับ โอ้ ขนลุกเลยอ่ะอันนี้ไม่ได้ตอแหลนะนี่ขนลุกจริงนะครับเดี๋ยวไปซื้อกัน <laughs> มีอยู่สองร้อย โอเคช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับไลค์ละบาทนะทุกคน <laughs> กดไลค์พูดเล่นนะครับไลค์มันไม่ได้เงินนะยอดวิวนะครับจะช่วยให้ได้เงินนะครับก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับคลิปมันจะได้แนะนำแล้วก็มีคนมาดูเยอะๆนะครับได้เอาตังค์ไปซื้อ skin มารีวิวบ่อยๆคือผมก็ไม่ได้อยากได้อะไรมามากมายนะพวก skin เนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยอยากจะได้เลยโอ้โห โอ้ยไม่ค่อยอยากจะได้เลยว่ะ <laughs> โอ้โห มันมีแอนิเมชันด้วยเปลี่ยนร่างได้ด้วยเหรอไม่อยากจะได้เลย โอ้ มีสองร่างฮะโอ้ยอันนี้โคตรเท่โอ้โหไม่อยากจะได้เลย ไม่อยากจะได้เลยทุกคนโอ้อันนี้กระเป๋าหลังครับ กระเป๋าหลังผมเฉยๆนะแต่โอ้โหแต่มันมีแอนิเมชันนะครับแล้วก็ไม้ขุดนะ มีท่า คำรามด้วยโอ้โห อย่างครบอะครับผมรู้สึกเสียดายนิดนึงที่ผมรีวิวเอ่อ Ghost Rider ไปนะแต่ไม่มีค่อยมีคนดูเลยครับเหลือ สองหมื่น วิว จากเมื่อก่อนรีวิว skin อย่างน้อยก็ ห้าหมื่น วิว สี่ หกหมื่น วิวอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เดี๋ยวนี้คือยอดวิวน้อยมากๆก็ไม่เป็นไรนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยลุยซื้อเลยต้องเติมตังอีกแล้วโอ้โหแต่เดี๋ยวนี้เกม ฟอร์ดไนท์ มันถูกนะครับตั้งแต่มีปัญหากับ Apple ไป ก็ทำให้ค่า V-Bucks มันถูกลงนะครับเพราะไม่ต้องไปเสียค่าอะไรของเขาอ่ะนะซื้อ ห้าพัน V-Bucks ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคือผมไม่รู้นะครับว่าคนที่ดูผมอ่ะเป็นคนที่มีฐานะหรือว่าไม่ค่อยมีฐานะหรือว่ารวยอะไรยังไงนะแต่ว่าสำหรับผมนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ถือว่าแพงนะครับสมัยก่อนผมเติมเกมสองร้อยนี่ก็คือว่า <laughs> ถือว่าเยอะแล้วนะ สมัยนี้พอเริ่มทำงานก็เลยเออมีตังค์มาเติมเยอะไงมันเหมือนงานของผมนะครับอันนี้มันเป็นงานของผมนะผมไม่แนะนำให้ทุกคนมาเติมเยอะแยะมากมายอะไรอย่างงี้นะครับ ถึงมันจะเท่ก็เถอะนะฮะผมว่าการเล่นให้เก่งอะเท่กว่านะการเล่นเกมเก่งๆเท่กว่าไม่เป็นต้องเติมเยอะแบบนี้หรอกนะครับแต่ผมเติมเพื่อรีวิว skin ให้ทุกคนไง โอเคจัดไปไฟกระพริบจิกกะดู อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับใส่โค้ด Wake Up ขีดลุดด้วยนะทุกคน นี่จะเป็นการสนับสนุนพี่อีกทางหนึ่งนะครับใครที่ชอบซื้อ skin ในเกม Fortnite หรือซื้อเกมใน Epic ในแพลตฟอร์ม Epic นะครับสามารถใส่โค้ดได้นะฮะเวลาซื้อ skin เขาก็จะแบ่งเงินจากการซื้อ skin ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติคุณซื้อ skin ในราคาหนึ่งร้อยบาทผมก็จะได้จากอันนั้นห้าบาทนะทุกคน ตั้งเยอะห้าบาทเนี่ย <laughs> แต่ก็ถ้ารวมๆมันก็เยอะนั่นเองนะครับโอเค purchase item นี่นะครับทุกคน skin เวน่อมดูหน้ากันครับโอ้โหใกล้ๆนี้อย่างเถื่อนรู้สึกตัวละครตัวนี้จะใหญ่มากด้วยนะฮะ skin นี้จะไม่ยอมปิดปากนะทุกคนจะแลบลิ้นตลอดเวลานะฮะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมข้างหลังนี่เหมือนรังผึ้งนะฮะทุกคนคล้ายๆรังผึ้งเลยนะฮะกระเป๋าของเขาแล้วก็ skin นี้ตูดดำนะครับทุกคน ก้นนี่เงาวับเลย อือหือแล้วดูครับ ไม่มีหำนะครับ โอเคโอเคอีกร่างหนึ่งนะครับจะโหดกว่าร่างแรกเยอะเลยนะอันนี้ร่างสองนะฮะอันนี้ร่างแรกนี่ร่างสองทุกคนโอ้โห ฟันจะเยอะขึ้นมะเนี่ย เห็น <laughs> โอ้โหเห็นยันฟันข้างในเลยอะทุกคนเห็นยันฟันกรามอะแล้วก็ตานี่จะถลน <laughs> ทะลุไปถึงหัวข้างหลังเลยนะฮะไอ้ขาวๆที่เป็นตาของเขาอะเหมือนอัพเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับเพิ่มกล้ามเข้ามานะครับกล้ามเนื้อ แบบเข้มข้นโอ้โหรายละเอียดนี่แบบสุดยอดจริงๆนะฮะเดี๋ยวไปดูทั้งสองร่างในเกมกันเลยนะครับโอ้ ตัวละครตัวโคตรใหญ่อะทุกคนไม่รู้ว่าจะเป็นเป้าหรือเปล่านะ โอ้แบบว่าตัวใหญ่มากอะดูดิเทียบกับผู้หญิงคนนี้นะฮะวิ่งคู่กันนี่ตัวผมนี่หนากว่าเยอะเลยนะอันนี้ร่างแรกนะครับนี่แล้วที่ขุดดู โอ้โหแบบผมว่าคุ้มราคานะ สองพัน V-Bucks ได้ทุกอย่างเลยนะครับผมว่าคุ้มนะมีท่าคำรามด้วยเดี๋ยวรอดูในเกมแล้วกัน มากับชอปเปอร์ โกสต์ไรเดอร์นั่นเองโอ้โหโคตรเท่ combo อ่ะดูดิโคตรจ้าบ โอ้โหได้ sniper หนีสิครับอ๋อนี่ไง เป็นกล ไปไหนหมดวะ เอ้ยแอบกินก่อนเหรอ หนึ่งคิวฮะ เฮ้ย คำรามหน่อย โอ้ย อย่างน่ากลัว <laughs> ถ้าเจอตัวแบบนี้แถวบ้านนี่จะรู้สึกไงวะเนี่ยวิ่งดิครับ <laughs> ไม่ต้องรู้สึกอะไรทั้งนั้นนะรู้สึกว่าต้องวิ่ง ถ้าใครอยากให้ผม กลับมาเล่น ฟอร์ดไนท์ จริงจังเหมือนเดิมนะฮะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับตอนนี้ผมแบบ ไม่รู้จะทำเกมอะไรเลยอะนะพอกลับมาเล่น ฟอร์ดไนท์ ก็สนุกเล่น Apex ก็สนุก เล่น Free Fire ไม่สนุก <laughs> Free Fire เป็นเกมที่ผม อุ้ย อุ้ยอุ้ยดักฆ่าพี่เหรอจ๊ะ พี่เวลนอมนะจ๊ะน้องชาย <laughs> กินก่อนก่อนแล้วคำราม ให้ไปรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร เมื่อกี้พูดถึงว่าอะไรวะพูดถึงว่าเรื่องเอ่อเกมนะฮะอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมอยากช่วงนี้ผมก็เบื่อเบื่อเกมแนว Battle Royale ก็ไปเล่นเกมเนื้อเรื่องเกม Wild Rift เอ่อ แอล แอล บ้างนะฮะหลายเกมเลยตอนนี้เหมือนช่วง ค้นหาสิ่งที่ใช่สิ่งที่เราชอบจริงๆนะครับแต่สุดท้ายก็วนมาที่ Fortnite นะทุกคนเหมือนแบบ Fortnite คือคือจุดเริ่มต้นของผมอะอาจจะเล่น Fortnite ไปจนวันตายเลยมั้งเนี่ย <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกนะผมว่า พอมันหมดกระแสผมก็น่าจะไปเล่นเกมอื่นนะฮะผมต้องการฆ่าเขา โอ้โหไม่ได้เอานั้นมา ต้องการฆ่าเขา มาแล้วเพื่อน โอ้โหมาอย่างโหด ตายนะ เฮ้ยกระสุนหมดทุกอย่าง เฮ้ยมันจะตายแล้ว ตายโอเคเหลืออีกตัวหนึ่งฮะตัวนี้เนียน เฮ้ยไม่ตาย ออกมา อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี แกหนีฉันไม่รอดหรอกเพราะฉันคือเวลนอม บุตรแห่งโอดิน ข้าคือเวลนอมบุตรแห่งโอดิน <laughs> โอเคครับไม่ได้เล่นนานอาจจะแบบ เก้ๆกังๆหน่อยนะทุกคนแต่ก็ พอได้นะพอได้เวลนอมเจอกับแลมโบสีดำว่ะ โอ้เข้ากันดีว่ะ ดำด้านด้วยว่ะ เสียงอย่างลั่นน่ะ มาดิ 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 ไม่ยอมเว้ยโหมีเลือด มีเลือด มี ซองเทพ หูปืนทอง โอ้โห ไปฟาร์มมาจากไหนครับเนี่ย ของอย่างฟู เผาไฟเลย เผาไฟเลย อุ้ย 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 โอ้โหเกือบนะ ถ้าเขายิงโดนหัวผมผมล่วงนะเนี่ย โอเคครับ เราจะมาเอาแชมป์กันทุกคน เอาแชมป์ตั้งแต่เกมแรกเลยแล้วกันทุกคน มา มา เฮ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว ผมไปแล้ว ผมไปแล้วครับ ตัวหลอยมันเยอะครับ เข้าวงก่อน ดักหน้าวง โอ้โห ไม่โดน อยู่ไหนกันวะ สี่คน โอ้โห จะตาย วงบีบ วงบีบ วงบีบว่ะ เหลือหนึ่งหนึ่ง เหลือหนึ่งหนึ่ง เอาตายวง ตายวง เตรียมคำราม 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 วู้ฮู้ เย้ เกมแรกก็วินเลย เราว่านายมีปัญหากับเรานะ ไม่ <laughs> เราว่าเราเท่นะ นายคงจะอิจฉาเราดิ ฮะกรูท อยากเห็นกรูทเจอกับเวน่อมว่ะ ในหนังอ่ะ ผมว่าเวน่อมกินขาดอ่ะ บอกเลย แม่งโหด จับกรูทแดก <laughs> ไปเลยครับ เมืองแรกอย่าไปเสียเวลาลงไปเลย เสร็จแล้วยกล้อโชว์ไปหนึ่งที วู้ฮู้ โอ้ยลงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีปัญหาเพราะว่าผมโหด โอ้ ไอ้กูด
ไอ้หน้า